นั่นออกมาหาว่า
เออ
บอกพ่อตาด้วยหลังปีใหม่ขึ้นไปขอนแก่น สองครั้งได้ความอยู่
อ๋อ ติ
เออใส่กับใส่คิด
พ่อตาอธิษฐานจิตบ่
ลองคิดที่เราเพ่งไปเล้ย
โอ ติ
อืมเพ่งไปเลย ไป
มันมาในนิมิตติพ่อตาบ่นี่
โอ้ ฮะ
มาในนิมิตบ่
อ๋ออยู่นั่งนิ่งจริงเดี๋ยวส่งใส่คิดไปไหม
ติ โอ
คิดไป้ใส่คิดไปเลยเพิ่น
เออ
ขอเด้อขอเรียกโทษแน่ส่ง เขาได้อัน โทรศัพท์พระอาจารย์ทวีว่า
อืม
ให้ได้ข่าวพอดี
<laughs> เออเนาะ
วันก่อนด้วยกันวันก่อนนี่พวกใส่คิดไป ก็มาปรากฏว่าเป็นภาพบอกพ่อตาเด้อสิไปขอนแก่นอยู่หลังปีใหม่
อืม อืม
สองท่านในพวกนี้
อ๋อ
ใส่จิตอบรมดีแล้วมันพลังก็มีพลังนี่อุทิศไปให้ซุ่มต่างๆนี่ ซุ่มกันผีซุ่มเทพซุ่มเทพไปได้พระเทพ อยู่ตามภูมิตามที่
เออ
ได้ความเลย ว่ามาจักเทื่อนี่ผู้ตาวันเดินเมืองฝั่งขอนแก่นนี่
อ๋อ เออ
ส่งไปสามคืน นิดเดียวจริงเลย
แผ่ส่วนบุญเด้พ่อตาแผ่ส่วนบุญให้เพิ่นบ่
นะ เออช่องแพทย์ใช้กิจนี่เราต้องไป
อ๋อ
ส่งบุญไป จะมีความสุขเด้อพวกเขาที่พ้นบุญกุศลนี่ไปให้มีความสุขความสุข สามคืนมิดเดียวเที่ยงเท่าว่าว่ามีจักเสียจักเตียนว่าเขาจะหาเมารถไปบนนี้
เออ ติเพิ่นมาเข้าฝันดู
มาก็จะไปยำพ่อผู้ตาบ้านกันหน้าว่าซะ
อา
มันว่ามีโอกาสสารวัตรเพราะว่าไปส่งไปใช้กิจไปส่งบุญไป
อืม
บ้านน้อยเฮือนแล้วว่าบ้านดงโซเนี่ยไปทางดงไปดงน้อยห่วงดงน้อยเขาเอิ้นดงน้อย
เออ
ไปทางเนี่ยสิบไรไปปลูกข้าวโพด
เออ
เกี่ยวดูดูสร้างใส่คิดไปนี่อุทิศมาพบเจ้าที่เจ้าฐานตัวขาเทพดาเด้อตามต้นไม้พวกข้าได้ไป ปลูกร่างทางพ่องเฮ็ดให้ไอ้พูดปลูกข้าวโพดนั่น
อืม
ตามเฮียนทำสั้น มูเจ้าสั้นนั้นพวกข้าข้อที่สุดบนนี้เด้อ
เออ
ไปฮอดไปเสียงว่าซั่น มีความทุกข์พอทุกข์มีทุกข์ก็โศกจริงๆไปซับมีจริงๆเลยมีได้บ่บ่บ่เกี่ยวจักเกี่ยว
อืม
ไปรับบุญ
เฮาไปทางป่าทางไร่น่ะเฮาฝันเกี่ยวติพ่อตา
ฮะ
เฮาฝันเกี่ยวเพิ่นแม่นบ่ที่แรก
เออโอ้ยมาดูฟันเกี่ยวดู
โอ้มาดู
เอ๊ะไปเปลี่ยนเกี่ยวเลย
อืม
แต่ส่งไปมิดจริงๆเลย
อืม
อืมได้ได้ผลเลย ส่งบุญกันด้วยใช้กิจนี่ได้ความเลยที่จริงว่าเคยว่ามัน
อืม
ที่ได้บ่รอแต่ลองว่าลองได้ผลนี่เหลือ
เป็นจั่งใดช่วงนี้ปฏิบัติธรรม
ฮะ
อยู่บ้านอยู่เรือนเป็นจั่งใดปฏิบัติธรรมเป็นจั่งใด
เอาไปธรรมดานี่ละฮอดยามบ่นั้นก็เข้าทำห้อง
เออ
เฮ็ดกิจทำสมาธิเจริญ
เออ
วิปัสสนากรรมฐาน
อืม
อืม ตัวเมื่อตัววันบริขาดนี่มันไปหยังมันจะไป
โอ้
เพิ่นเฮ็ดนี่เฮ็ดมันรู้สึกว่ามันอยู่
อืม
เฮ็ดเฮ็ดอย่างขนาดเลย เดี๋ยวนี้มาเฮ็ดอันตอน หกทุ่มไปหาตีสามช่วงในช่วงหนึ่งเก่าหากันหัวเมียเครื่องนี่
โอ้ อืม
แล้วก็ออกมารับร่างกายต่างๆแล้วก็เข้าไปอีกเรื่องวันตีห้าเข้าไปอีกรอบนึงอีก
เออ
เข้าไปนี่เขาเว้นเฮ็ดเฮ็ดอยู่เว้นก็เฮ็ดเที่ยวสองรอบสามรอบอยู่
อื
ยังบ่เฮ็ด
ม
ถึงห้องวิปัสสนาเฮ็ดแต่กองเงินสมถกรรมฐาน
อืม
เฮ็ดทั้งเว้น นี่ วิปัสสนาไว้พักไว้ เฮ็ดแต่ตอนพุ่นละเฮ็ด
หกทุ่มฮอดตีสามเลยว่าติ
ตีสามตีสามตีสามตั้งนาฬิกาตีสาม้
โอ
มันก็ตะกี้มันคิดว่านั่นตีสามนี่ตีสี่ตีห้า ก็แจ้งสวัสดีว่าสามสามชั่วโมงว่าซั่น
เออ
หาช่วงนั้นเนี่ยช่วง ช่วงสวดสามชั่วโมง เออโอ้ยว่าไป มันนี่ดี มันมีเห็นสวดมนต์ไหม
เออ อืม
มัน จนว่าก้าวขึ้นถึงปานนี้ว่ามันถึงวิปัสสนาญาณกรรมฐานขั้นสูงสุดแล้ว
อืม
ธรรมของพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าสติปัญญานี่จะรู้แจ้งเห็นจริง
เออ
ในกองสังขารว่ามันเป็นทุกข์ไม่เที่ยงเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน
อืม
ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เขาไม่ใช่เรา
เออ
การเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาใครๆคนนี้ไม่พ้น
เออ
จากความตายนี่ไปไม่พ้นมีเกิดไปเก็บมีแก่แล้วตายไปในที่สุด
อืม
ของของของปัญญาเนี่ยของปัญญา
อืม
ผู้ใดนั่นมันจะเกิดปัญญาว่าเจริญปัญญาวิปัสสนาเป็นการเจริญวิปัสสนาให้รู้แจ้ง
โอ้
ให้รู้แจ้งว่าเราเจริญปัญญา
พิจารณาอยู่จั่งซี้บ่พ่อตา พิจารณาวิปัสสนาอยู่จั่งซี้บ่
เออพิจารณาร่างกายกันเฮา
พิจารณาอยู่หั่นติ ของบ่เที่ยงเป็นทุกข์อยู่หั่นบ่
เออ มันอยู่ด้านกายก็เฮาอะไรอย่างกันอยู่นี่บัด
เออ
ดีชั่วก็อยู่นี่บัด
เออ
ที่แจ้งสิบ่แจ้งมืดมดนั่นก็อยู่นี่สว่างก็สว่างอยู่นี่เฮาเฮ็ดเอา
อืม
ร่างกายสังขารนี่
อืม
เกิดมารับใช้เฮาบ่ยังแล้วที่เฮามาสถิตอยู่ได้นี่
อืม อืม
เพื่อสร้างความงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลผู้ใฝ่ฝันได้ผู้ใฝ่ฝันก็มาเรียกแท้เท่าแล้ว
เออ
เออขากันมาเรื่องเพื่อนเพื่อเดียวนี่โอ้นานานาเบียเลยโลกเบียนะ
ติ
กินยาบ้าขากันพ่อแม่ขาลูกลูกขาแม่
พ่อตาเบิ่งอยู่ไส
นะ
ฟังอยู่ในโทรศัพท์บ่
เอออันฟังอันด้วยอันทอดทัด
โอ้
เออตอนเขาว่า
เออ
ฟังย่ำ นั่นข่าวนะฟังที่ข่าวหรอกว่าอันอื่นมาฟัง
เออ
ฟังที่ข่าว
วุ่นวายเนาะ
โอ้ยน่าเกลียดน่าเลยตรง
คนบ่มีศีลเนาะ
บ่น่าอยู่เลย บ่น่าอยู่ยังไงคนไหวยังขนาดเลย
อืม เออ
พันมาเป็นร้อยสองพันห้าร้อยเวลามันกุลียุคจะมาถึงมันถึงแท้แน่นอนเดียวเลยถึงบนไหวยังเลยโลกเนาะ
เออ
โอ้ยบ่เครื่องบินเป็นอะไรอะไรอีแต่ว่ารถนี่ความกันส้นกันนี่ก็โอ้ยตายแต่ละเมื่อนี่
เนาะ เออ
เรื่องเพื่อเพื่อนโอ้ยจนไม่อยากฟังว่าจะไปข่าวข่าวว่านี่
<laughs>
ฉะนั้นพอเปิดนิ้วเราผมเบื่อเบื่อนายคนโอ้ยนอนเนาะ
เออ
สัตว์โลกนี่เกิดบ้านเป็นไปตามวิ เอสัตว์ กัมโมนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นตามกรรมนี่มันจริงจัง
แห่งแห่งเจริญแห่งเป็นตาหน่ายเนาะพ่อตาเนาะ
โอ้ยมันจะนายยังวะโอ้
อืม
ยนายเบื่อแต่ผมเบื่อเลยเบื่อเบื่อโลกเลย
อืม
ไปใส่ก็เสียบ่ปลอดภัยเลยคิดบ่
เออ
คิดบ่ปลอดภัยก็เสียเลย
อืม
แต่ว่า ปลูกไฟพิษไฟ
อืม
อันตรายรอดไป
เออ
นี่ก็ได้ อาศัยแต่คุณพระนะเป็นคุ้มครองปกป้องไปใช้กาย
อืม
คุณพระพระพุทธพระสงฆ์
อืม
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด สามอย่างแก้วสามดวง
เออ
บ่มีอะไรที่เหนือกว่าวันประเทศเพราะประเทศเราก็บ่ก็บ่เหนือบ่เหนือบ่นี่ไปได้
อืม
เหนือพระแก้วสามดวงไปได้คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม
ที่เรื่อง ไปเมื่อนี้ไปเรื่องคนเมื่อนั้น
เออ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดไปพูดหรอ วัดพระใหญ่ไปโอ้ยไปเฮ็ดอะไรมันมันวิทย์รอบบ้านนี่วะ
ไปไปไสพอ
ไปพูดเลยว่า พระใหญ่พูดแล้ว วัดนั้นไปไปพูดแบบ พระใหญ่ทางพูดนะ
โอ้
แต่พูดอาดาเคียนน่ะนะ
โอ้โอ้โอ้
ไปขึ้นไปถามพระมีพระสององค์ ครับ
ไปอีหลีบ่ฮึไปในนิมิต
ไปอีไปอีเลีย
ที่
อย่างรถเขาหกร้อยเนี่ยป้าไป
<laughs> โอ้
ไปว่าเครื่องบินเถอะไปเครื่องบินเถอะวะ ไปไปถามพระ พระกว่าบ่บ่ปรากฏว่าสั่นบ่ปรากฏเห็น มีพระสององค์ก็ไปสี่องค์นึงอยู่หั่น
อืม
รักษาอยู่ฐานนั่นใต้ฐานพระพุทธรูปใหญ่น่ะ
โอ้
มันของบางใหญ่เนาะบ่คนน้อยเนาะใต้ฐาน
อืม
เห็นในห้องกลับไว้มันว่าสี่โมงกว่าได้กลับ
อืม
โอ้ตายว่ะ โอ้ยเป็นไงวะ ก็พันบอกว่าตั้งแต่ในโทรศัพท์นะ
ไปไปจังใดไปหยังตอนนั้นไปหยังไปหาผู้ใด
ใช่
ตอนไปหาไปพระใหญ่
เออนี่เราว่าจะไปหานี่แล้วอัน
<laughs> หาน้องในนี่บ่
เออ พระพุทธเจ้าน้อยเนี่ยว่าจะบ้าหันว่าสั่น
โอ้
ถามว่าว่าติดขัดติดขัดธุระติด
อืม
บ่สั่น
เพิ่นขอเบอร์โทรไว้แล้วอัน เพิ่นขอไว้แล้วเอาไปให้เพิ่นแล้วแต่เพิ่นบ่ทันโทรมาหาพ่อตา
เออ
ต้องรอก่อน
เออ
เพิ่นโทรมาก็จังนั่น
เออ
โทรศัพท์เอาไว้นำเจ้าของอยู่แม่นบ่
ไว้ที่ตัวจำเล้ย
โอ เออๆๆ
เตรียมตะกี้บ่เคยได้ปิดไว้เลยเว้นบ่บ่
ติ
บ่ว่าซาซาแต่ว่าแต่งมื้อนั่นล่ะ
เออๆ
เมื่อว่าจะรับมันโทรศัพท์มาละ ไปหัวเนี่ยมันเจ็บ
มันยังบ่ทันรู้จักเด้พ่อตา
นะ
เดี๋ยวเพิ่นสิโทรมามื้อใดเด้ยังบ่ทันรู้จักเด้
จ้าจ้า นี่ว่าเราจะค่อยๆไปนี่
เออ
สั่งบอกว่าสังกะไสจิตไปยิ่งไปบ่ละ
อืม
ขอเด้อพระเจ้าน้อยเอ้ยพระ
อืม
พระพุทธเจ้า เอ่อ จุติลงมาก็ได้ร่างของนางอ่านไม่นั่นละ
อ่า
ขอได้โทษแน่พ่อได้ติดต่อว่าความเป็นไปว่าเป็นในตอนไหน
อืม
ให้
อืม
เขาอ่านได้โทรศัพท์โทรศัพท์ของอาจารย์ทวีเด้อว่า
อืม
เราได้บ้านบ้านแล้วมาขอโทรศัพท์นี่ งวดงวดก่อนกัน
เออ เออเออ
ยิ่งไปก็ ภาพปรากฏว่าบอกพ่อตาด้วยนะ
อืม
ว่า หลังของการจะขึ้นไปขอนแก่น
โอ
โอ้เด็กคนนี้เหลียว
้ อืม
ติดต่อติดต่อคนก็ได้ผลติดต่อผีก็ได้ผลด้วย อาศัยจิตยิ่งไป
อืม
ได้ผล
เฮาอธิษฐานจิตบ่พ่อตา
ได้จิตนี่ยิ่งจิตไปเลยดิ
โอ้
ยิ่งเก็บพวก มันเป็นป้ายเนาะเห็นอยู่ในท่อทางในช่องแดงนอกบ้านเห็นบ้านพระเจ้าด้อยนางนางไม้ได้ร่างนางไม้
อ่า อ่า
ที่สำนักปฏิบัติธรรมมันจะเขียนมาเขียนตัวนี้
อ่า
ตาวัน ยิ่งคิดได้ผลเลย โอ้ได้ผลเลยได้ผลเลย
อืม
ว่ามันได้ยิ่ง ติดต่อคนสิบ่ได้ผลได้ผลแท้
อืม
ติดต่อได้ผีบ่ได้ผี
อ่า
เออ
<laughs> เอาเขาเจ้าติดต่อมาว่าจังใดเดี๋ยวสิเว้าสู่พ่อตาฟังดอก
ครับครับ
เพิ่นนี่อันนั้นคอมเมนต์มาใต้ใต้วิดีโอเฮาเว้ากันนี่ล่ะ
ครับครับครับ
เอาภาวนาแผ่เมตตา <laughs> สาธุเนาะพ่อเนาะ
ใช่ ครับครับ
อ่า